สวัสดีค่ะ พบอีกครั้งกับน้องแอร์นะคะ วันนี้น้องแอร์จะพาแอบพาไปดูอาจารย์กำลังจูนกล่องแต่งของ Crf นะคะ กล่องแต่ง API ค่ะ มาแอบดูอาจารย์ทำงานกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา set up นะครับ กล่อง แต่งของ API ที่สามารถปรับจูนได้ หลายๆอย่างทั้งต้นทั้งกลางทั้งปลายรวมทั้งการสั่งจ่ายน้ำมัน จากหัวฉีดแล้วก็ปรับ ตั้งองศาจุดระเบิดนะครับ ตัวนี้ สามารถปรับจูนให้ match กับท่อเบนเจ็ดสี่ศูนย์ได้ทุกตัว แม้กระทั่งรถ standard นะครับ ที่ไม่ได้ใช้ท่อแต่งก็สามารถปรับจูนได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับจูนแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ อันนี้คือมีโปรแกรมบางส่วนซึ่งเป็นโปรแกรม standard จาก API มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ
เรามาดูหน้าตาของโปรแกรม API กันนะคะ
ครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ผมปรับเซตไว้ให้พี่บอยกำแพงเพชรครับ ดีจะ test ท่อด้วยก็เลย test พอร์ตด้วยในตัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับ ชุดนี้ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องแอร์เปิดรับจองไว้ในเว็บไซต์นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับท่านที่สั่งผ่านเบนเจ็ดสี่ศูนย์ก็สามารถที่จะปรับเซตได้ตลอดเวลานะครับที่ต้องการ ที่สำคัญก็คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ ตุลาที่จะถึงนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปทดสอบ ที่สนามนะครับ ลองขี่กันดูว่า รถ standard กับรถที่ปรับจูนปรับแต่งกล่องแล้วเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรรวมทั้งรถที่ใส่ท่อแต่งด้วย นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลานั่งคีย์โปรแกรม สักพักก่อน เสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปไปดูใหม่ครับ ขอบคุณครับ แอบดูบ่อยๆนะครับ จะได้ออกรายการบ่อยๆขอบคุณครับ
ค่ะ งั้นน้องแอร์ก็ไม่รบกวนอาจารย์ทำงานแล้วดีกว่าค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ท่อกล่องแต่งของ API ค่ะ จะพร้อม กับท่อเบนเจ็ดสี่ศูนย์ก็ได้นะคะ หรือว่าสนใจแต่กล่องแต่งอย่างเดียวก็ติดต่อสอบถามมาที่น้องแอร์ค่ะ เปิดรับจองออเดอร์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ